อืม Ate.
จะไม่น่าท้ายเด็ดเลย
ว่าคักกันเสียงยังปรึบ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 จะได้บ่ได้ Người ta mà đang trang chế không pứ. Ừ.
แต่คนเรา <laughs>
Tengah ate.
จะไม่น่าท้ายเด็ดเลย สวัสดีพี่น้อง <laughs> กันเลยจ้ะ อืมแซ่บครับ
ปลาเสียงกินคัก <laughs> เสียงบ่มีไม้เว้ย คู่หลายๆแม่มันสิคัก
นี่บอกแล้วนี่ ด้านบึกตื้อแต่อินทำอย่างตัดเล็ก
อืม <coughs> หมักม่วงพี่น้องหมักม่วงคักๆเลยพี่น้อง
Wow,
สดๆ
tôi chả giỏi.
เขียเต็มจุดแล้วกัน
Hả? Chạy vô. Về đây chỗ.
มันจะยาวใจจัง
Cha rồi. Har dễ.
<laughs>
<laughs> Ừ.
<coughs> ส้มบ่
Dạ, hara. Atau trok cha.
อืม สูตรสูตรบัวไลสูตรบัวไลเฮ็ดแหละนี่
Cha ông nè chop le.
คักคักคัก
<coughs>
Dạ.
เอาเอานี่ปาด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 ก่อนพี่น้องป้าแจวป้าสมสมโอ้ยแดดฮ้อนหน่อยนึงพอดีครับ
Asa do menelik cha. Hawan nak di. เออกูกันก่อนเลยตายจาน
นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมผู้เบิ่งเนาะเป็นยาข้อยเอง <coughs> เอา
โอ้อายุ
เอา
อายุ
<laughs>
ฮารายดาร์มาเดดบริจิต
ป้าพี่น้องเว้ยเป็นตาคักแล้ว
เอ็นะผวันนะผวง
ผู้วัน
อืม
ผู้วันผู้วัน
อืมเรื่องงานเนี่ยดื้อก็เฮ็ดตะไคเจงเนี่ยก็ตะไคก็งานเนี่ยก็ไอ้เจ้าดิ
Ta chú cứ tứ có ai chưa nè.
เตกะไม่ฮะ
Nè đơ nè xích.
เตดุน
Nè.
อืมแต่ชมมันนะเนาะ
ไอ้เตือนเองก็มองเล่นใช่ใช่ Chạy
อืม
แปดดาวเลีย
ว่าคักกันเลยเสียงยำกรึบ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 จะได้บ่ไร Người ta mà jangan jag jeng hong pưng.
จ้านี่นะตา
Da siang mai bu nasi bu chao sem ke jag to.
Kokop sendiri.
<laughs>
ก่อนนะจะ
อาจารย์กับบาดไปรอสังเจาะไปปึงให้ได้บ่
จ้านะกูจะย้ายซักโอ้โหก็นะดักได้แล้วแกมันใจ
จะสิไปใช้หาอยาก.